เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวานปานน้ำผึ้งเดือนห้า
มา
เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง
เกือบดีแล้วทีนี้ขอเป็นงามกับน้ำ ขอแบบเป็นสระอามไม่เอาสระเอิม เงืมเนื้มไม่เอางามน้ำอันเนี้ยถูก งาเปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง
เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง
งามน้ำดีแล้วทีนี้ขอเป็นน้ำแล้วก็ปิดปิดคำน้ำหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
สุดยอดเจ๋งแจ๋ว เจ๋งแจ๋วไปเลยเอาใหม่ลูกเปรียบเธอเพชรงามน้ำน้ำ ปิดคำด้วยนะน้ำโอเคหนึ่งสองสาม
เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง
สุดยอดไปลูกต่อ
หวานปานน้ำผึ้งเดือนห้า
โอเคเกือบดีแล้วเอาเอาแบบนี้นะ หวานหวานกี่โน้ตนับสิ หวานสาม
สาม
ใช่ทีนี้เก็บให้หมดตรงนี้ หวานปานน้ำพึ่งเดือนห้า หนึ่งสองสาม
หวาน ปานน้ำผึ้ง
ไม่เอา หวาน
หวานปานน้ำผึ้งเดือนห้า
อุ้ยเพราะ ไม่ได้เลยอะ ว่าไม่ได้นะ เอาใหม่เอาตั้งแต่เปรียบมาจนถึงเดือนห้า หนึ่งสองสาม
เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง
อืม
หวานปานน้ำผึ้งเดือนห้า
ดีมากต่อเลยนะคะ หยาดเพชร เพชร
หยาดเพชร
ไม่เอาหยาดเพชร สามโน้ต
หยาดเพชร เกล็ดแก้ว
หายใจยัง
หยาดเพชร
เพี้ยนแล้วหยาดเพชร
หยาดเพชร
หายใจ
เกล็ดแก้วแววฟ้า
โอเคเกือบ ดีละ
ร่วงมา จากฟ้า หรือไร
อ่ะทีนี้ฟังคุณครูนะลูก หยาดเพชร เกล็ดแก้วแววฟ้า ฟ้าเห็นไหมคุณครูอ้าปาก เอาไม่สนใจแล้วแหละ สงสัยจะไม่ใช่เด็กเก่งของครูอีกต่อไป เร็วๆสนใจกันก่อน ฟ้า ไหนฟ้า ฟ้า เอาแบบนี้เฟ้อไม่เอาไม่เอาเฟ้อโอเค อ่ะเมื่อกี้ถูกฟ้า
ฟ้า
หยาดเพชร เกล็ดแก้วแววฟ้า หนึ่งสองสาม
หยาดเพชร
หนูหนู หยาดหยาดโน้ตนี้ลูกหยาดเพชร หยาดเพชร
หยาดเพชร เกล็ด
หายใจด้วย
หยาดเพชร
เกล็ด
เกล็ดแก้วแววฟ้า ร่วงมา จากฟ้า หรือไร
เกือบดีแล้วร่วงมา จากฟ้า ฟ้า ฟ้าหรือไร ร่วงมา จากฟ้า ฟ้า เอาใหม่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  สนใจตั้งใจก่อน เอาใหม่นะ
เจอ รักแล้วจึงฝันใฝ่ หยาดเพชรหยาดละอ่อนทองใส แม้อยู่ใน ความมืดมน
หันมาก็ได้ลูก หันตัวมา ฮุกสุดท้ายใช่ไหม ไป
เอื้อมมือคว้าหยาดเพชรแก้วเธอ รักแล้วจึงฝันใฝ่ หยาดเพชรหยาดละอองทองใส แม้อยู่ใน ความมืดมน
โอเค